สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูฝ้ายในบทที่สามครัวป่า สิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์นี้นะคะ มีหนังสือภาษาพาทีทักษะภาษาแล้วก็สมุดนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลย บทที่สาม ครัวป่า รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง ไฟ ไฟ แกะ แกะ งอ งอ ห่อ ห่อ ย่าง ย่าง สูง สูง นึ่ง นึ่ง ทิ้ง ทิ้ง ผัก ผัก นก นก บน บน โยน โยน เมฆ เมฆ ลอย ลอย ปลา ปลา หมา หมา ผีเสื้อ ผีเสื้อ มะเขือ มะเขือ มะขาม มะขาม กิ่งไม้ กิ่งไม้ จักจั่น จักจั่น กระต่าย กระต่าย กระบอก กระบอก กระทง กระทง ใบตอง ใบตอง ใบตองตึง ใบตองตึง ใบตองตึงเป็นใบไม้ เป็นใบของต้นตองตึง หรือต้นตึง หรือต้นพวง มักใช้ห่อเส้นยาสูบหรือมุงหลังคานะคะเด็กๆ ดูหน้าต่อไปเลย เผา ใต้ ทั่ว ราว เด็กๆอ่านพร้อมกันกับครูเลยนะคะ ยิ่ง หิว มิตร บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ปลาโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด ธรรมชาติ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านจบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย
ครัวป่า กลุ่มของควานโพและควานมิ่งออกเดินทางไปทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ควานโพขี่พลายมะปิน มีภูผาและน้ำใสนั่งบนกูบข้างหลัง ตามด้วยใบโบกใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่า และพลายขอนเดินตามหลัง ควานช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าได้ยินแต่เสียงจักจั่น กระดึงและกระพรวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่งก็เห็นนกนานาชนิด และผีเสื้อสวยๆ โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ภูผาและน้ำใสร้องเล่นกันเสียงดังลั่นป่า เด็กทั้งสองมองหน้ากัน แล้วร้องพร้อมกันใหม่ว่า ช้างหางงอกอดคอโยกเยก ก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นา ทั้งสองคนร้องเล่นกันจนหิว จึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออก เพื่อนรัก เพื่อนเล่นทั้งสองคน หัวเราะจนตัวงอ เพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกัน ราวกับนัด บ่ายมาแล้ว ควานโพสั่งหยุดพักใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันเอาของใช้ลงจากหลังพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อของภูผาบอกว่าจะหุงข้าวป่าให้กิน เด็กๆงงถามว่า ข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว แล้วนำไปเผาไฟเหมือนเผาข้าวหลาม พ่อบอก พ่อของน้ำใสบอกว่า จะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็งงอีก จะกินปลาไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด เสียบไม้ เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิดทั้งตัว แล้วเอาไปย่างไฟให้สุก ควานช้างคนอื่นๆ ต่างก็ช่วยกัน บางคนไปเก็บใบตองตึงมาทำกระทงใช้แทนจานข้าว บางคนไปเก็บพริก มะเขือ ที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้ แล้วพืชพวกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผักป่า เห็ด มาห่อใบตองตึง แล้วหมกใต้กองขี้เถ้า อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ส่งกลิ่นหอม ปลาที่ย่างจนดินแห้ง พอแกะดินออก เห็นเนื้อปลาสีขาวมีควันออก ผักที่หมกขี้เถ้าไว้ ดูแปลกแต่น่ากิน พริก มะเขือล้างสะอาด กินกับน้ำพริกที่เตรียมมาจากบ้าน อร่อยเหลือเกิน เปิบข้าวด้วยมือ ข้าวร้อนๆจากกระทงใบตองตึง พร้อมอาหารจากครัวป่า
ค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนในหนังสือทักษะภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราก็จะมาดูกันในแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่สามก็เป็นเรื่องครัวป่านั่นเอง เรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งใหญ่ เขาบอกว่า อ่านคำและระบายสีภาพอาหารป่าตามเนื้อเรื่องครัวป่า อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เนื้อเค็ม ข้าวป่า ผักป่า น้ำพริกมะขาม ปลาอบดิน มะเขือ ใบตองตึง เห็ดเดี๋ยวมาอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกหนึ่งรอบ เด็กๆจะได้จำได้มากขึ้นนะคะ เนื้อเค็ม ข้าวป่า ผักป่า น้ำพริกมะขาม ปลาอบดิน มะเขือ ใบตองตึง เห็ดอ่านได้แล้วนะคะ เราจะมาดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไปในข้อสองใหญ่เขาบอกว่า เขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่องครัวป่า เด็กๆได้อ่านเนื้อเรื่องครัวป่ากันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นสุดท้าย มาดูค่ะ พ่อกำลังทำปลาอบดิน พ่อกำลังทำปลาอบดินใช้เกิดขึ้นอันดับแรกไหมคะ ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึง ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึง ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงาน ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงาน เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน ใช่ค่ะขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานเกิดขึ้นก่อน เด็กๆก็เขียนลงไป ขบวน ช้าง ตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ อ่า โอเค ครูจะทำให้เด็กๆดูข้อเดียวพอ แล้วเด็กๆก็ไปดูว่าข้อที่เหลืออะไรจะตามมาเป็นลำดับต่อไปนะคะ ดูหน้าต่อไปกันเลย เลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพ เลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าใบตอง มีคำว่าใบตองตึง มีคำว่ากระทง ผีเสื้อ กระบอกไม้ไผ่ มีทั้งหมด ห้า คำแล้วก็ ห้า รูปภาพ เด็กๆนำคำที่อยู่ข้างบนนี้ทั้ง ห้า คำมาเติมลงไป อย่างเช่นข้อแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปผีเสื้อ เด็กๆก็นำคำว่าผีเสื้อมาเติมลงไป โอเค ดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไป อ่านคำแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ มีคำว่าอะไรมั่งคะ มีคำว่าข้าวหลาม ใบไผ่ สัมภาระ จักจั่น ดินเหนียว เด็กๆรู้จักคำว่าสัมภาระไหมคะ สัมภาระก็คือสิ่งของ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งเลย ภูผาและน้ำใสได้ยินเสียงจุดจุดจุดดังไปทั่วทั้งป่า ภูผาและน้ำใสได้ยินเสียงข้าวหลามได้ไหมคะ ได้ยินเสียงใบไผ่ได้ไหมคะ ได้ยินเสียงสัมภาระได้ไหม ได้ยินเสียงจักจั่นใช่หรือเปล่า หรือได้ยินเสียงดินเหนียว ใช่ค่ะ สิ่งเดียวที่ส่งเสียงก็คือ จักจั่นนะคะ เด็กๆก็เติมลงไป โอเค แล้วข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และก็ข้อห้า เด็กๆทำเองเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ เขียนคำที่ผสมสระเอือให้ตรงกับภาพ อย่างเช่น คำแรกอะไรคะ เรือ รอ เอือ เรือ ถูกต้องค่ะ คำที่สองอะไร ดูตามรูปภาพเลย แต่คำที่สามนะคะ เด็กๆ คำที่สามเป็นคุณครู คุณครูก็มองว่าเหมือนใบตอง แต่ไม่ใช่ มันคือ สอ เอือ เสือ เสือไม้เอก เสื่อ โอเค ใช่ค่ะ มันคือเสื่อ ก็คือที่ปูนั่งของเรานั่นเองนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะ มาดูข้อที่หกนะคะ อ่านและระบายสีฟ้า ล้อมรอบคำที่มีรอควบกล้ำ และระบายสีเขียว ล้อมรอบคำที่มีลอลิงควบ เดี๋ยวเราด้านนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันและทำไปพร้อมๆกันนะคะ สีฟ้า โอเค สีฟ้านะคะ สีฟ้าคือคำที่มีลอเรือควบ อ่า มาดูคำแรก เล่น เล่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เล่นไม่มีลอลิงควบกับอะไรทั้งนั้นเลย มาดูคำที่สอง ครัว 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 มี รอเรือควบกับคอควาย คอควายรอเรือควบกัน เรียกว่าครัว เราต้องระบายด้วยสี ฟ้า ใช่ค่ะ ตัวต่อไป กระบอก กระบอก นี่ไงคะ รอ รอเรือควบกับกอไก่ กอไก่กับรอเรือควบกัน ก็ต้องระบายด้วยสีอะไรเอ่ย สีฟ้าอีกเช่นเคย ให้เด็กๆระบายให้มันเต็มวงเลยนะคะ ให้ระบายให้สวยๆเต็มวงเลย ชึบ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะระบายมาให้แค่ครึ่งเดียว ครูต้องระบายให้เด็กๆดูให้เต็มก่อน ต่อไปดูคำต่อไป ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนควบไหมคะ ไม่ได้ควบนะคะ ทุเรียนไม่ได้ควบ ต่อไปดูคำว่าพริก พริก พริก พริกควบไหมคะ ควบนะคะ พอรอ นี่ไง พอรอ ควบกัน ก็จะต้องเป็นสีอะไร สีฟ้าอีกเช่นเคย ดูต่อไปคำต่อไป ตะลิ่ง ตะลิ่ง ควบด้วยไหมคะ ควบค่ะ ตอเต่าแล้วก็ลอลิง เป็นคำควบกล้ำที่มีลอลิงควบ ดังนั้นต้องระบายสีอะไร สีเขียวถูกต้องค่ะ สี อ้าว ไม่เป็นสีเขียว สีเขียวมาแล้ว อ่า สีเขียว เด็กๆพยายามอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะ โอเค คำต่อไปเด็กๆดูกันเอาเองนะคะ เราจะมาดูข้อต่อไปแล้ว ข้อต่อไป โยงเส้นจับคู่ภาพกับคำ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ ข้อนี้เด็กๆต้องได้แน่เลย เด็กๆอ่านพร้อมกัน พร้อมกันกับคุณครูก่อนนะคะ พริก คาน กอง แปรง กล้วย อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ พริก คาน กลอง แปรง กล้วย โอเค เด็กๆก็โยงเส้นเลยนะคะ ให้คำตรงกับภาพนะคะ ดูหน้าต่อไป นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างที่มีตัวสะกดแม่เดียวกัน อ่า เด็กๆจำถึงตัวสะกดได้ไหมคะ ตัวสะกดแม่เกยก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำที่เขาให้เรามีอะไรบ้าง บ่าย โยกเยก พราย รูปภาพ ลาบ เมฆ ปลอบ เลขหก เสียบ ช่วยด้วย แปลก กล้วย คำแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแม่เกย แม่เกยมีอะไรกันบ้าง แม่เกยอย่าลืมว่าแม่เกยต้องมียอยักษ์เป็นตัวสะกด แม่เกยมีอะไรบ้างคะ มีบ่าย มีพาย มีอะไรอีกคะ มีช่วยด้วย แล้วก็มีกล้วย ต่อเลยนะคะ ต่อที่แม่กกนะคะ เด็กๆคะ แม่กกนี้เราอาจจะยังเรียนไม่ถึง เรามาดูกันว่าแม่กกมีตัวอะไรบ้างที่สะกด มีกอไก่ มีขอไข่ มีขอขวด มีอะไรอีกคะ มีคอควาย มีคอระฆัง แล้วมีคอคนแล้วก็คอระฆังนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตัวที่สะกด ตัวที่เป็นคำสะกดในมะ ในแม่กง จะออกเสียงคอ กอ คอ กอ ขอ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง ครูจะใช้แทนด้วยสีชมพู อ่า โยกเยก โยกเยกอยู่ในแม่ไหนคะ อยู่ในแม่กก อะไรอีกเอ่ย เลขหก อะไรอีกคะ โอ้ ลืมค่ะ เมฆ อะไรอีก แปลก โอเค นี่คือแม่กก ต่อไปมาดูที่แม่กบนะคะ แม่กบคือตัวนี้ แม่กบคือคำที่สะกดด้วย บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกัน แม่กบมีอะไรบ้าง มีคำว่าอะไรเอ่ย รูปภาพ ลาบ ปลอบ เสียบ โอเค ครบแล้วเห็นไหมคะ มี มีทั้งสามสีแล้วก็มีทั้งสามแม่ คุณครูพาเด็กๆแยกหมดแล้ว เด็กๆก็เขียนคำลงไปในตรงนี้เลย หน้าต่อไปเขาบอกว่า เลือกตัวสะกดต่อไปนี้เติมคำให้มีความหมาย มีตัวอะไรมั่งคะ มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง ยอยักษ์ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา โอเค มาดูข้อแรกเลย ข้อแรก คุณครูจะยกตัวอย่างข้อแรก เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะต้องเติมอะไรลงไปคะ เด็กๆอาจจะเติมกอไก่ลงไปก็ได้ ก็จะได้ความหมายว่า เรียก หรือเด็กๆอาจจะเติม อะไร บอใบไม้ลงไปก็ได้ ก็จะได้ความหมายว่าเรียบเหมือนกันเลย เติมได้ทั้งทั้งกอไก่หรือบอใบไม้ก็ได้นะคะ มาดูในข้อที่สิบ ฝึกออกเสียงคำควบกล้ำแล้วนำไปจัดตามกลุ่มให้ถูกต้อง ฝึกออกเสียงคำควบกล้ำแล้วนำไปจัดตามกลุ่มให้ถูกต้อง เดี๋ยวเด็กๆอ่านพร้อมกันไปกับคุณครูเลยนะคะ กระบอก กระบอก พาย พาย ป่าโปร่ง ป่าโปร่ง แปลก แปลก เช้าตรู่ เช้าตรู่ น้ำพริก น้ำพริก เตรียม เตรียม กลุ่ม กลุ่ม พร้อม พร้อม ปลา ปลา ใกล้ ใกล้ กลิ่น กลิ่น พระ พระ พริก พริก กอง กอง ทีนี้เด็กๆนำคำที่เด็กๆอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆก็นำไปแยก นี่ไง รอเรือควบกล้ำ ลอลิงควบกล้ำ ทีนี้เรามาดูกันว่า มีอะไรบ้าง ครูขอกลับไปหน้านี้ก่อนนะคะ อ่า เรามาดูว่าแต่ละตัว ตัวไหนที่จะเป็นลอลิงควบกล้ำ ตัวไหนที่จะเป็นรอเรือควบกล้ำ กระบอก กรอ ก็เป็นรอเรือควบกล้ำ พราย พราย พอลอ ก็เป็นลอลิงควบกล้ำ ปลาโป่ง โปร่ง ปอรอ ปอรอ ก็เป็นรอเรือควบกล้ำ แปลก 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 ปอลอ ปอลอ ก็เป็นลอลิงควบกล้ำ เช้าตู่ เช้าตู่ ตู่ ก็เป็นรอเรือควบกล้ำ ตอลอ น้ำพริก พริก พอรอ พอรอ ก็เป็นรอเรือควบกล้ำ เตรียม เตรียม เตรียมก็เป็นรอเรือควบกล้ำ ตอรอ กลุ่ม กลุ่ม กอรอ กอรอ ก็เป็นลอลิงควบกล้ำ เด็กๆก็แยกแบบนี้นะคะ แล้วหน้าต่อไปเด็กๆก็ขับเอานำ นำคำที่เด็กๆแยกมาเติมลงไป อย่างเช่น รอเรือควบกล้ำก็เป็นอะไร คำเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นกระบอก เด็กๆก็เขียนลงไปเลย กระบอก อ่า นี่ได้หนึ่งคำแล้ว คำที่มีลอลิงควบกล้ำก็พลาย พอ รอ อายอพาย ค่ะ นำคำในหน้านี้ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ นำลงมาแยกลงไปในทั้งสองช่องนี้นะคะ หน้าต่อไป แต่งประโยคจากภาพ แต่งประโยคจากภาพ ภาพแรกคืออะไร ภาพแรกคือ ยีราฟ ยีราฟนั่นเอง เด็กๆก็นำคำว่ายีราฟมาแต่งประโยคนะคะ คำต่อไป ภาพอะไรเอ่ย แพร แพร อ่า คำต่อไปคำว่าอะไร คำว่าเมฆนะคะ คำต่อไปอะไรเอ่ย ข้าวหลาม โอเค คุณครูบอกคำแล้วเด็กๆก็นำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยค เป็นประโยคที่สมบูรณ์ให้ยาวขึ้นนิดนึง โอเค เรามาถึงหน้าสุดท้ายกันแล้ว หน้าสุดท้ายให้เราทำอะไรเอ่ย คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน โอเคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมกันกับคุณครูก่อน แล้วเราค่อยมาคัดนะคะ เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนา หยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อย น้ำพริกผักหมกผักสด กินกันจนหมดช่างอร่อย อร่อย โอเค เด็กๆก็คัดได้เลย อาหารทำจากครัวป่า เด็กๆคัดได้เลยนะคะ นำคำตรงนี้ก็มาคัดใส่ได้เลย นะคะ โอเค เด็กๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ สองบรรทัดเนี้ย เด็กๆไม่ต้องเอามาคัด สองบรรทัดเนี้ย เด็กๆไม่ต้องเอามาคัด เราจะเริ่มคัดที่บรรทัดนี้นะคะ ค่ะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้าง การทำแบบฝึกทักษะภาษาของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สนุกนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราได้ฝึกอ่านในบทที่สาม เรื่องครัวป่า เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันทุกวันนะคะ บทที่สาม เรื่องครัวป่านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ การสอนทักษะภาษาเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ